สวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้ผมมีไอเทมใหม่มาให้ดูนะครับมารีวิวเป็นกระติกนะครับสำหรับตกปลาเป็นจริงๆเป็นเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับชิงหลิวนะแต่ก็เอาไปตกอย่างอื่นก็ได้เอาไปตกเดินตีเหยื่อปลอมนั่งพักอะไรได้ เดี๋ยวมาดูกันผมสั่งมาจาก Lazada นะขนาดสามสิบหกลิตรนะครับน้ำหนัก ห้าจุดห้า กิโลแล้วก็เป็นกระติกจีนมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนี่มาให้ดู มันมีตัวกระติกเนี่ยเป็น สามารถมีพนักมีมีพนักพิงนะ มีพนักพิงพับได้ปรับระดับได้ปรับระดับ ได้สามระดับ อ่ะนี่ปึ๊บ พิง พับเก็บ มีเบาะรองนั่ง ตรง ที่ใส่พวก เอ่อ อะไรอะ ใส่ลูกหมุนใส่ตัวเบ็ดใส่ตะกัว ใส่สายหน้าอะไรพวกนี้ เปิดปิดได้นะครับ ข้างหน้า ก็เปิดได้อีกสามารถเอามือล้วงเข้าไป หยิบ น้ำหยิบอะไรที่เราแช่ไว้ในนี้ นะหรือบางคนอาจจะเอาไปใส่ปลาใส่อะไร แต่ผมผมคงไม่ใส่ปลาเพราะว่า ปลาเดี๋ยวเราใส่กระชังเอาแล้วก็เดี๋ยวมันจะ เวลาเราเอาไปแช่ใหม่ แช่น้ำแช่อะไรใหม่อีกรอบนึงอาจจะมี <laughs> กลิ่นนะครับ อ่ะ ฝาเปิดได้สองฝั่งนะครับ เปิดให้ดูทีละฝั่ง นี่ปึ๊บ เปิดได้สองฝั่ง เปิดสองฝั่งก็ยกออกมาได้เลยนะ นะครับอันนี้เป็นด้านหน้ามีที่ระบายน้ำ มีที่ระบายน้ำด้านหน้าออกได้ นะครับ อ่า ใต้ฝานี่ ใต้ฝาเป็นแบบนี้ มี ที่เก็บ นี่ เป็นที่เก็บชุดสายหน้า หนึ่งอัน อีกฝั่งนึงเป็น ที่เก็บโร นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอัน นะครับ อยู่ข้างใต้ฝา หูหิ้วมีให้ มาดูด้านข้าง ด้านข้างฝั่งนี้ เปิดออกมาตรงนี้เป็นเป็นแม่เหล็กนะมีแม่เหล็กหกอันไม่ต้องกลัวหลุด ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่ ไอตัวล็อกเสร็จปุ๊บตัวล็อกเขาให้มา นี่ตัวล็อกมีกาวสองหน้าติดอยู่ทีนี้เดี๋ยวเราก็ติดติดปุ๊บแบบนี้ก็จะสามารถใส่ทุ่นได้ นะครับ เป็นแม่เหล็ก อีกฝั่งหนึ่ง ฮึบ มีเหมือนกัน ฝั่งนี้ใหญ่หน่อย นี่ โร สิบสองอันนะ ใส่หมดเลยนะ ไม้ตาย balance balance ลอย balance จีน balance เกาหลี ไม้ตายเกาหลี นู่นนี่นั่น สามหกสี่ห้าห้าสี่ อะไรก็ว่าไป ขา นี่ กดปึ๊บ ปึ๊บ มาข้างหน้า ข้างหลัง ก็ สูงขึ้น นะ เราก็ สามารถนั่งตกได้สบายๆ ฝั่งนี้ เขาจะไม่มี เขาจะยังไม่ยึดมาให้นะ เขาให้มายึดเอง เผื่อ ใครถนัดแบบไหนสูงต่ำซ้ายขวาก็สามารถยึดได้ เดี๋ยวเราจะยึดที่ใส่กระชัง เดี๋ยวเราจะยึดที่ผสมอาหาร แล้วก็ที่วางคัน ของที่เขาให้มามีอะไรบ้างข้างใน ก็จะมีนี่นะครับ ถาดผสมอาหาร กี่ชั้นไม่รู้นะ ผมแกะดูเลยแล้วกัน อ่ะ สามชั้น นี่มีสามชั้น นะครับ มีที่วางอาหาร ปึ๊บ ผมเอาฝาออกก่อน นี่ที่แถมมา ที่วางคัน นะครับ อันนี้เป็นของชุดวางอาหารผสมอาหาร มีนี้ด้วยนะ มีเหยื่อแถมมาให้ด้วย ดีมาก มีคู่มือ นะครับ แล้วก็มีกล่อง อุปกรณ์ในการ ยึดติด นะ อันนี้ก็เป็น ยึดติดฝั่งนี้ ก็จะ วางที่วางคันได้ มี มีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ อ๋อ มีนี่ด้วย มีน็อต มีไขควงมาให้ เดี๋ยวผมจะประกอบ พวก จุดยึดต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปลองของจริงกัน นะ ราคา สองพัน กว่าบาท ตรงนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ลิงก์ที่ผมสั่ง ก็ มีเท่านี้นั่งสบาย พิงได้